เดี๋ยวนี้เน็ตบ้าน True ความเร็วสูงสุดถึง2 Gigabit per sec แล้ว นี่คือ True Gigatex Fiber 2 Gig
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มีเรื่องราวของเทคโนโลยีเน็ตบ้านมาบอกกันครับ True Gigatex Fiber 2 Gig เน็ตบ้านแพ็กเกจใหม่ล่าสุดจาก True Online นะครับ ที่มีความเร็วเน็ตสูงสุดถึง2 Gigabit per sec คุณผู้ชม เน็ต2 กิกดียังไง เร็วขึ้นแล้วมันดีด้านไหน ใช้แล้วชีวิตดีขึ้นอย่างไร ไปชมกันครับ ถึงเวลาที่เน็ตบ้านจะทะยานขึ้นสู่ความเร็วในระดับ2 Gigabit per sec กันแล้วนะครับ True Gigatex Fiber 2 Gig เน็ตที่ให้ความเร็วสูงมากขนาดนี้ดียังไง ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ เน็ตความเร็วสูงขนาดนี้เนี่ยมันเร็วยิ่งกว่าที่อุปกรณ์ของคุณจะวิ่งได้อีกนะครับ ผมอยากจะแก้ไขแนวคิดให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ให้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับ คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาติดตั้งอินเทอร์เน็ตที่บ้านเนี่ยอย่าง True Gigatex Fiber 2 Gig ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทุกคนคาดหวังมากที่สุดก็คือการ test speed เพื่อให้คุณเห็นว่าเน็ตที่วิ่งมาที่บ้านคุณเนี่ยความเร็วมันได้สูงสุดคือ2 Gigabit per sec หรือ 2,000 เมกจริง ๆ เลย นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่คุณสามารถบอกให้ช่างเขาทำได้ แต่เวลาใช้งานจริง ๆ คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ด้วย พอช่างเขากลับไปแล้ว คุณก็หยิบมือถือของคุณขึ้นมา แล้ว test speed ผ่าน Wi-Fi ความเร็วที่ได้ 600 เมก 900 เมก ทำไมได้แค่นี้ล่ะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยมันมีขีดสูงสุดของ Wi-Fi ที่วิ่งได้ความเร็วเท่านั้นครับ ถ้าคุณอยากจะ test speed ให้ได้มากกว่านั้น คุณต้องไปหาสมาร์ทโฟน Android รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาช่วงนี้เลยต้นปีนี้เลย test ออกมาอาจจะได้สัก 1,300 เมกหรือว่า 1,700 เมกอันนี้คือขีดสูงสุดของโทรศัพท์มือถือทั่วไปแล้ว ถ้าคุณอยากจะ test ให้ได้2กิกะบิตจริงๆ คุณต้องไปหาเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น ถ้าจะ test ผ่านสายแลนคุณก็ต้องมีสเปคชิป Wi-Fi ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นเป็นชิป Wi-Fi รุ่นใหม่ๆ ล่าสุดเลย อย่าง Intel AX201 สายแลนที่จะใช้ test ก็ต้องมีความเร็วสูงกว่ากิกะบิตเดิมๆที่เราเคยใช้ ดังนั้นโน้ตบุ๊กที่คุณจะใช้นะครับจะต้องมีพอร์ตและสายแลนที่รองรับ 2.5 กิกะบิต per sec โอ้โห สเปคนี้ยุ่งยากมากเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้น คุณจะ test ให้ได้2 กิกทำยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างของ True Gigatex Fiber 2 กิกตัวนี้นะครับ สิ่งที่ True เขาเตรียมมาไว้ดีมากๆแล้ว นั่นก็คือระบบ Wi-Fi สเปคของเราเตอร์ Gigatex ตัวนี้เนี่ยมี Wi-Fi ที่สามารถวิ่งได้ในระดับ2 กิกอยู่แล้ว คุณหาโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ มาเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับระบบนี้ แล้ว test speed นี่ผม test ให้ดูนะครับ นี่เครื่องผมลองดูนะครับ test อยู่ในสตูผมนี่แหละปุ๊ชออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บโอ้โหเป็นไง นี่ต้องแบบนี้ครับได้2 กิก แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะครับ มันจะเสร็จก่อนที่ความเร็วมันจะไต่ขึ้นไปถึง2 กิกอีก นั่นคือเรื่องจริงของการใช้งานอินเทอร์เน็ต และเราต้องเข้าใจว่าอุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่นั้น มันมีความเร็วสูงสุดไม่ถึง2 กิกหรอก อ้าว แล้วทำไมเราต้องอัปเกรดเน็ตบ้านเป็น2 กิกล่ะ คำตอบก็คือเน็ต2 กิกไม่ได้มีเอาไว้ใช้ความเร็วสูงสุด แต่มีเอาไว้แชร์ใช้งานร่วมกัน หลักการของเน็ตบ้านนะครับก็คือเน็ตเพียงเส้นเดียวแล้วใช้งานทุกคนในบ้าน เมื่อก่อนนะครับเราจะมีเน็ตความเร็วที่สูงไม่มาก เวลาทุกคนใช้งานในบ้านพร้อมกันเนี่ยความเร็วมันก็จะตกลงเกิดอาการแย่งกันใช้งานเกิดขึ้น สมมุติว่าคุณมีเน็ตสัก1 กิก1,000 เมกเลยนะ แล้วบ้านคุณมีคนใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ 10 คน หารกันครับ 1,000 หาร 10 ได้คนละ 100 เมก ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนั้นมันต้องการความเร็วเน็ตสูงกว่า 100 เมกมันก็จะไปไม่ได้ละ แต่ถ้าคุณมีเน็ต2 กิกตัวหารเพิ่มขึ้น 10 คนหาร 2,000 คุณจะได้เน็ตเฉลี่ยต่อคนถึง 200 เมก ซึ่งนี่แหละคือค่าเฉลี่ยของการใช้งานที่แท้จริงของการใช้งานอินเทอร์เน็ต คนส่วนใหญ่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 100ถึง200 เมกนี่แหละครับ ถ้ามีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับนี้ ทุกคนจะสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอและสะดวกบ้านคุณจะมีคนกี่คน แต่ละคนจะมีกี่อุปกรณ์ การใช้งานจะหนักหน่วงแค่ไหน โอ้โห บางคนดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ บางคนก็อัปโหลด บางคนก็ถ่ายทอดสดส่งขึ้นไป บางคนก็ดูสตรีมมิ่ง ทำทุกอย่างเหล่านี้พร้อมๆกันนะ โอ้โห ถือว่าเป็นงานที่หนักหน่วงมากๆ ยกตัวอย่างนะครับ คุณแม่ดูละคร คุณพ่อดูบอล ลูกสาวดูซีรีส์ ลูกชายดู stream เกม ทำแบบนี้พร้อมกันเนี่ย โอ้โห เน็ต2 กิกจะมาช่วยตรงนี้แหละครับ จะทำให้ทุกคนสามารถทำสิ่งที่ตัวเองต้องการได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด แล้วการใช้ True Gigatex Fiber 2 Gig ยังเป็นการวางแผนเผื่ออนาคตอีกด้วยครับ ในภายภาคหน้าคุณอาจจะเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่หรือคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ซึ่งมีสเปคสูงขึ้นและมีความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงขึ้น เน็ตบ้าน2 กิกเส้นนี้จะรองรับการใช้งานของคุณได้อย่างแน่นอน เน็ตเร็วทุกอย่างก็มาเร็วทำงานเสร็จเร็วชีวิตก็ดีขึ้น จริงไหมครับ True Gigatex Fiber 2 กิกมาพร้อมกับอุปกรณ์เราเตอร์คุณภาพสูงที่คุณไม่ต้องหาเปลี่ยนใหม่อีกต่อไป เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ นี่คือ True Gigatex Fiber Router Pro Wi-Fi 6 ตัวนี้นะครับ ถือเป็นเราเตอร์สเปคสูงมาก ๆ เลยนะครับ สเปคของเขาคือเป็น Wi-Fi AX 5400 นะครับ เขาจะมีbandwidth ของการส่งสัญญาณ Wi-Fi ที่สูงมากเป็นพิเศษ เราถึงสามารถ test speed ผ่านทาง Wi-Fi ได้ด้วยเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ได้ความเร็วระดับ2 Gigabit per sec เลยนี่ที่ผม test ให้ดูไปแล้ว ตัวนี้เลยเจ๋งมาก ๆ นะครับ เป็นเราเตอร์แบบ Dual Band แล้วก็มีระบบการส่งสัญญาณแบบ 4x4 MIMO มีช่องกว้างของสัญญาณ Wi-Fi ถึง 160 เมกะเฮิรตซ์ทำให้เราสามารถส่งสัญญาณ Wi-Fi ได้ที่ความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับ และในเซตนะครับยังมาพร้อมกับ True Gigatex Mesh Pro Wi-Fi 6 ตัวนี้นะครับ ถือเป็น Mesh Wi-Fi ที่สเปคสูงมาก ๆ แล้วให้มาในเซตเดียวกัน โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย โอ้โห อันนี้คือข้อดีของเขาเลย สเปคตัวนี้สูงมากเป็น Wi-Fi AX 6006 แล้วเป็นระบบ tri-band มีช่องสัญญาณเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ รองรับการส่งสัญญาณแบบ 4x4 MIMO เหมือนกัน รองรับช่วงกว้างของสัญญาณ Wi-Fi 160 เมกะเฮิรตซ์เหมือนกัน ตัวนี้จึงถือเป็น Mesh Wi-Fi ที่มีสเปคสูงมาก ๆ นะครับ ใช้ร่วมกัน 2 ตัวนี้เนี่ย ผมจะบอกว่าครอบคลุมสัญญาณพื้นที่ทั่วทั้งบ้านคุณอย่างแน่นอน บ้านคุณจะมี 2 ชั้น 3 ชั้นนะครับ เอาตัวนี้วางตรงกลางบ้าน แล้วตรงไหนอับสัญญาณ เอา Mesh ไปวางแล้วปล่อยสัญญาณต่อ กระจายสัญญาณเพิ่ม รับรองทั่วถึง อย่างที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ผมใช้ตัวเราเตอร์หลักตัวนี้นะครับ วางอยู่ในสตูดิโอแล้ว Mesh Wi-Fi ตัวนี้ผมเอาไปไว้ในห้องทำงานผมนู่นอยู่ไกลนู่นเลย ไม่ต้องเดินสายแลนครับ ใช้รับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์หลัก แล้วปล่อยต่อด้วย Mesh ตัวนี้นะครับ ได้ speed ที่ดีมาก ๆ นะครับ test speed ที่ห้องนู้นนะครับ ยังได้ 500-600 เมกเลย ถือว่าสุดยอดไม่ต้องเดินสายแลนแพ็กเกจ True Gigatex Fiber มีให้เลือกดังต่อไปนี้มี 3 แพ็คครับคุณผู้ชม เดือนละ 1,299 บาท ได้ความเร็วสูงสุด 1.5 Gigabit per sec นะครับ เดือนละ 1,699 บาท ได้ความเร็วสูงสุด 2 Gigabit per sec และแพ็คที่ 3 คือเดือนละ 1,699 บาท ได้ความเร็วสูงสุด 2 Gigabit per sec เหมือนกัน แพ็คที่ 3 นี้จะเป็นแพ็คสำหรับลูกค้า True Black Card นะครับ ทุกแพ็คนะครับ สิ่งที่จะได้เหมือนกันคือ คุณจะได้ True Gigatex Router และ True Gigatex Mesh Wi-Fi ให้มาในเซ็ตเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ นอกจากนี้คุณยังจะได้กล่อง True ID TV โอ้โห อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ ใช้ดีมาก ๆ เลย กล่อง True ID TV ตัวนี้มีแพ็กเกจให้มาด้วย ทุกแพ็คจะได้ดู True ID Plus ฟรี 4 เดือนเต็ม ดูฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก 2021-2022 จนจบฤดูกาลนี้ฟรี และได้ซิมเน็ตแรงเต็มสปีดจาก True นะครับ เน็ต 15 กิกโทรฟรี 60 นาที ให้มาในชุดเลยทุกแพ็คจะได้แบบนี้หมดเลย แต่จะมีแพ็คที่เป็น 1,699 บาทความเร็วสูงสุด 2 กิกนี่นะครับสำหรับลูกค้าทั่วไปคุณจะได้เพิ่มก็คือจะได้แพ็กเกจดู True Vision Now Standard ฟรีอีก 24 เดือน และสุดท้ายครับสำหรับแพ็ค 1,699 บาทสำหรับลูกค้า True Black Card ในแพ็คนี้นะครับ คุณจะได้ True Gigatex Mesh Wi-Fi เพิ่มอีก 1 จุดเป็น 2 จุด จะได้รับสิทธิ์ชม True Vision Now Premium 43 ช่อง 3,800 รายการ ชอบแพ็คไหนเลือกแพ็คนั้นเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยวันนี้ โทร 02 700 8080 True Gigatex Fiber 2 กิกจาก True Online